สวัสดีค่ะ ฉันมีชื่อว่าเจน เป็นผัวเจมส์ค่ะ และนี่ก็คือลูกของเรา คือว่าลูกดิฉันนะกำลังจะคลอดลูกอีกคนนะคะ ชื่อว่าน้อง เอ่อ จู้ค่ะ น้องคนเล็กของดิฉันก็ได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นี่ก็คือลูกคนที่สามสิบแปดของดิฉันเองนะคะอ่ามีคนนะคะอยากรู้นะคะเรื่องอ่าผัวของดิฉันนะคะว่าผัวของดิฉันเนี่ยใช้ครีมหรือว่าใช้แบบอะไรนะคะที่ทำให้แบบหน้าขาวใสอมชมพูปิ๊งนะคะโอเคค่ะ นี่ค่ะ นี่คือเครื่องสำอางนะคะทำไมผัวฉันใช้เยอะอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ เพื่อให้เป็นการเสียนาฬิกานะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มสิ่งแรกนะคะ ของการดูแลผิวหน้านะคะ ฉันจะแบ่งเป็นสี่อย่างละกันนะคะ ก็หนึ่งนะคะก็จะเป็นการทำความสะอาดหน้าสองนะคะก็จะเป็นการบำรุงผิวสามนะคะ ป้องกันค่ะ แล้วก็สี่นะคะ เป็นการปกปิดค่ะเออนะคะ ที่ผัวดิฉันใช้นะคะ ขั้นตอนแรกกันก่อนเลยก็คือทำความสะอาดนะคะ เราต้องทำความสะอาดหน้าก่อนนะคะอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะดิฉันลืมสำลีค่ะอ่ามีสำลีนะคะ ในการทำความสะอาดหน้าก่อนที่จะแบบไปล้างหน้านะคะ ก็คือเราต้องเช็ดนะคะ ด้วยแบบ cleansing ก่อนนะคะ แบบ cleansing cleansing อ๋อนี่นะคะ อันนี้ก็คือ cleansing นะคะ ใช้ได้หมดนะคะ ผมไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงตุ๊ดกระเทยควายหรือว่ากระเทยหัวโปกนะคะผมเอออันนี้ก็เป็นเช็ดก่อนที่จะล้างหน้านะคะ ทุกคนหน้าดิฉันนะคะ ก็เออมีแบบพวกปกปิดนิดหน่อยนะคะ แบบพวกรองพื้นหรือว่าแบบแป้งนิดหน่อยนะคะ นี่นะคะก็เช็ดไปเดี๋ยวเราจะใช้กระจกนิดนึงก็เมื่อเราเช็ดเสร็จแล้วนะครับผมเออเราก็จะกลับมาเป็นหน้าปกติสำหรับขั้นตอนแรกนะครับผมที่เออผมทำเป็นประจำทุกวันนะก็คือแบบกลับมาจากที่อื่นก็เราก็ใช้นะครับผมสำรวยนะครับในการเออเช็ดหน้านะครับผมก่อนที่เราจะไปแบบล้างหน้านะเราก็ต้องแบบเช็ดทำความสะอาดหน้าก่อนนะครับเช็ดคอด้วยอ่ะเนี่ยดูดิเห็นตรงนี้ไหมนั่นแหละก็เป็นขาวๆเทาๆนะครับผมก็ เป็นแบบรองพื้นด้วยแล้วก็แป้งด้วยนะครับผมก็เช็ดออกไปสิ่งสกปรกออกไปด้วยนะเอออันเนี้ยทำไมต้องเช็ดก่อนก็คือแบบว่าเราต้องแบบทำความสะอาดก่อนครั้งหนึ่งก่อนที่จะไปล้างหน้านะเมื่อเราทำความสะอาดบ้านนะครับเราก็ต้องกวาดก่อนถูใช่ไหมหรือว่าใครมันทะลึ่งถูก่อนกวาดมันก็จะแบบฝุ่นก็ยังติดอยู่นะถึงว่าเราจะถูไปมันก็แบบอาจจะมีฝุ่นติดอยู่ติดตีนฝุ่นเปียกน้ำก็จะยิ่งแบบเลอะเทอะทำให้เกิดอย่างอื่นได้อีกใช่ไหมเอออันนี้ก็ประมาณนั้นแหละเปรียบเทียบหน้ากับไม้ถูพื้นแล้วกัน <laughs> ผมไม่ต้องบอกหรอกนะว่าแบบผมใช้ผลิตภัณฑ์อันไหนหรือว่าใช้ สิ่งของชิ้นไหนนะครับผมที่มันทำให้แบบหน้าสะอาดเพราะว่ามันไม่มีนะครับไอของที่แบบดีๆชิ้นไหนที่จะทำให้หน้าสะอาดนะครับมันมีแต่แบบเหมาะกับหน้าของเราไหมนะครับผมบางคนใช้แล้วอาจจะไม่เกิดสิวบางคนใช้แล้วอาจจะเกิดสิวบางคนใช้แล้วอาจจะไม่เป็นไรบางคนใช้แล้วอาจจะเป็นไรไปเลือกสรรผลิตภัณฑ์เอาเองนะมันอาจจะแบบเออพื้นผิวมันอาจจะไม่เหมือนกันนะผมก็บอกได้แค่นั้นแต่ว่าวิธีบอกได้ว่าทำอะไรบ้างปะก็วิธีที่หนึ่งก็คือทำความสะอาดหน้านะครับผมเราเช็ดหน้าไปแล้วเดี๋ยวเราไปล้างหน้ากันต่อ ก็ล้างหน้าให้สะอาดนะครับผมก็จะได้แบบฆ่าสิ่งสกปรกนะครับผมก็ใช้โฟมตามที่แบบทุกคนเอ่ออยากจะใช้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโฟมเอ่อจุดเด่นด้านเรื่องรักษาผิวหรือว่าแบบช่วยลดความมันหรือว่าอะไรก็แล้วแต่หน้าเรานะครับผมว่าสภาพหน้าเราเป็น <laughs> เป็นยังไงนะครับผมก็อ่ะเราเช็ดแล้วก็จริงๆผมควรจะไปล้างในห้องน้ำเนาะเดี๋ยวมาแป๊บนึง ไปล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วกลับมาสภาพเดิมปกติของเรานะครับผมแต่หน้าตาประมาณนี้อันนี้หน้าสดอ่ะอันจริงๆแล้วเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าผมมาดูแลหน้าตัวเองได้ยังไงก็คือจริงๆหน้ามันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะอันในกล้องมันอาจจะดูดีแต่ว่าคือไม่เห็นจริงๆแล้วมันก็พอดูได้นะครับเปรียบเทียบสภาพจากรูปตอนเก่าเดี๋ยวรูปตอนเก่าขึ้นให้ดูนี่นะครับรูปตอนเก่าตอนนู้นมันไม่ค่อยได้ดูแลไงก็มีแผลเป็นนะครับที่หน้าเต็มหมดเลยนะก็คือจะเป็นแผลเป็นอีสุกอีใสนะครับใกล้ๆมันจะเห็นรอยแผลเป็นอยู่นะครับผมเนี่ยมันเป็นรอยแผลเป็นเต็มไปหมดนะครับซึ่งอันนี้มันอาจจะแก้ยากแล้วอะเออมันก็อาจจะแก้ยากแต่ว่าในอนาคตก็อยากจะไปแบบหาหมอศัลยกรรมนะครับผมเข้า <laughs> แต่อันนี้ดูแลไปก่อนดูแลเท่าที่เราดูได้ไปก่อนนะครับผมถ้าบางคนที่ไม่เคยดูแลหน้าเลยหรือว่าไม่เคยอะไรเลยก็มาดูแลหน้านะครับผมทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเลยโอเคครับผมก็เดี๋ยวเราไปเริ่มขั้นตอนต่อไปกันดีกว่าเนาะพูดมากแล้วต่อมานะครับผมเราก็ทำความสะอาดหน้าเสร็จนะครับผมก็เราก็จะมาเริ่มขั้นตอนการแบบบำรุงนะครับผมในการบำรุงนะครับผมมันมีหลายอย่างโทนเนอร์น้ำตบเซรั่มครีมบำรุงผิวครีมบำรุงผิวรอบดวงตาครีมนู่นครีมนี่คือมันเยอะมากๆนะแล้วแต่ว่าจะเพิ่มขั้นตอนในการบำรุงไปมากแค่ไหนแต่ของผมก็แบบมีอะไรก็ใช้หมดอ่ะ <laughs> เออมีบำรุงอันไหนก็ใช้หมดอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอันแรกกันก็คืออ่ะหลังจากล้างเสร็จนะครับผมถ้าผมมีโทนเนอร์นะคือถ้าโทนเนอร์มันไม่หมดอะผมก็ใช้แต่ถ้ามันหมดผมก็ใช้เท่าที่มีไอ้บำรุงนะผมไม่ซีเรียสอะไรมากมายก็คือบำรุงไปมานั้นอ่านี่โทนเนอร์ผมจำได้ว่าน้อง <laughs> น้องอีกแล้วก็คือน้องผมซื้อไว้นะครับผมอันนี้กูซื้ออะไรบ้างเนี่ยทำจริงๆอันนี้ไม่ใช่ของกูไหมเนี่ยอ่ะอันนี้นะครับผมก็เป็นโทนเนอร์ของของอะไรอะเคลียร์อะไรสักอย่างหนึ่งอะเนี่ยโทนเนอร์สูตรปราศจากอันนี้นะครับเนี่ยนะครับผมโทนเนอร์อ่ะเราก็เช็ดก่อนที่เราจะบำรุงนะครับเหมือนแบบล้างหน้ามาแล้วก็เช็ดอีกทีนึงให้มันแบบเรียบๆนะครับพอเช็ดเสร็จปุ๊บเราก็อันนี้น้ำตบซื้อจากเซเว่นจริงๆของผมก็เคยสั่งซื้อในออนไลน์บ่อยนะแต่ช่วงนี้แบบไม่มีตังค์ไงก็เลยแบบเซเว่นเนี่ยแหละครับมันถูกดีแล้วก็แบบใช้ได้หลายอย่างด้วยนะเดี๋ยวผมเอาอันที่ผมใช้ออกมาก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับอ่าวิธีทาครีมก็เราทาครีมอันที่บางไปหาหน้านะครับผมอันนี้น้ำตบนะครับน้ำตบก็ตบได้ก่อนเลยนะครับเป็นผู้ชายเราก็ตบตบตบไปเถอะครับอาจจะไม่ต้องละเอียดมากเหมือนแบบของผู้หญิงต่อไปก็เซรั่มอะไรนะครับผมใส่ไปเซรั่มอ๋อเซรั่มนะครับผมอันนี้เพิ่งซื้อมาใหม่เลยเซรั่มอะไรก็ไม่รู้ก็ลองซื้อมาใช้ดูเราก็แบบลองลองไปเรื่อยๆครับเพื่อความสนุกด้วยจะได้แบบไม่จำเจกับการใช้ผลิตภัณฑ์แบบอันเดียวจริงๆผมจะมีครีมอยู่นะแต่ว่าครีมผมช่วงนี้มันหมดไปแล้วอ่ะมันดีอยู่นะครับผมเป็นของบูธนะครับอันนี้เดี๋ยวเอาให้ดูแป๊บนึงอ่ะ นี่เดี๋ยวหาว่าไม่ซื้อมาใช้จริงแล้วหลอกลวงผู้บริโภคนี่นะครับของอันนี้เป็นครีมกลางคืนแต่จริงๆมันมีครีมกลางวันครีมกลางคืนแล้วมันก็ถูกดีนะครับของบูธอันนี้ก็แนะนำไปแล้วกันเนอะอันไหนดีก็จะบอกไปแล้วกันไอคลิปนี้มันมีสาระเกินไปไหมหรือว่าแบบอยากให้มันไม่มีสาระบ้าง แล้วเออแล้วก็นี่อีกอันนึงอันนี้เป็นครีมรอบดวงตานะครับผมทาอันสุดท้ายเลยเราทาครีมหมดแล้วใช่ไหมเราก็เอารอบดวงตามาทาใครเป็นสิวหรือว่าเป็นอะไรนะครับผมอ่ะอันนี้ที่ใช้ตอนแต้มสิวนะครับผมแต่รู้สึกว่าอันเนี้ยใช้ก่อนล้างหน้านะก็คือแบบเช็ด cleansing เสร็จแล้วเราก็แต้มนะครับแล้วก็รอสิบห้านาทีแล้วก็ไปล้างออกนะครับแต่อย่าแต้มเยอะนะถ้าแต้มเยอะมันจะเป็นดำๆอ่ะพอเราหายสิวหายมันจะดำอ่ะแรงอ่ะมันแรงอยู่อ่ะเออก็อย่าแต้มแล้วอย่าเอาไว้นานมากเท่าไหร่ก็ประมาณที่เขาบอกก็คือสิบห้านาทีนะครับผมอาจจะพูดไม่ละเอียดนะเพราะผมก็งงกับตัวผมเองเหมือนกัน <laughs> ก็ไปเลือกใช้กันได้นะผมว่าใครอยากใช้ลำดับขั้นตอนมากน้อยแค่ไหนถ้าอยากใช้เยอะก็เอาบวกขั้นตอนมาเยอะก็ทาน้ำตบทาเซรั่มทาครีมกลางวันครีมกลางคืนทาครีม eye day อะไรนั่นประมาณนี้นะครับมีบำรุงอีกอันนึงก็คือบำรุงพวกมาร์กนะครับอันนี้เป็นมาร์กลอกสิวเซียนเฮ้ยนี่ใช้ดีโหเนี่ยผมซื้อหลายอันเลยนะเห็นปะซื้อต่อไหมแต่ผมขายฮะผมลอกสิวเซียนแบบออกมาหมดอะลอกออกมาโคตรเยอะนะครับผมแม่งแทบจะออกมาทั้งสันดานในตัวผมด้วยนะหนังหน้าแทบจะออกไปด้วยอะ <laughs> ใครมีสิวเซียนเยอะใช้อันนี้ทีเดียวนะครับหนึ่งซองทั้งหน้าโอเคเราจบเรื่องอันนี้อย่างเนี้ยเรื่องบำรุงอย่างเนี้ยน่าจะจบแล้วต่อต่อไปก็คือการป้องกันป้องกันนี่สำคัญรองๆก็พอทำความสะอาดเลยเพราะว่าเราถ้าเราแบบเราบำรุงเราทำความสะอาดแต่เราไม่ป้องกันอะไรเลยออกไปเจอแดดออกไปโดนแดดโดยที่ไม่ทาครีมกันแดดหรือว่าอะไรนะมันก็เท่าที่ทำไปมันก็แบบไร้ผลครีมกันแดดของนีเวียไม่ได้โฆษณาอะไรด้วยแต่ว่าแบบใช้ดีนีเวียผมซื้อกันแดดมาเป็นกล่องอย่างนี้เลยนะคือมันถูกกว่านะครับผมซื้อแบบเป็นซองเล็กๆอันเนี้ยถ้าซื้อหลอดใหญ่หลอดที่เป็นสีชมพูใหญ่รู้สึกว่ามันจะแพงกว่านะครับแล้วมันจะได้น้อยกว่าด้วยเมื่อกี้เราทาบำรุงผิวเสร็จไปแล้วนะครับผมต่อไปก็ใช้ครีมกันแดดนะครับผมก่อนที่เราจะไปปกปิดทริคในการทาแล้วก็ประมาณประมาณนิ้วมือนึงประมาณสองแบบเนี้ยสองขีดนิ้วอ่ะอืมเข้าใจปะประมาณนี้เนี่ยนิ้วหนึ่งทาเลยทั้งหน้าทั้งคอถ้าแบบสมมติถ้ามันน้อยก็เติมหน่อยเพราะว่าแบบกันแดดมันจะได้แบบนานๆมันจะได้อยู่ได้นานๆนะครับจริงเออเมื่อกี้เนี้ยพูดที่พูดเรื่องมาร์คใช่ไหมยังไม่จบรู้สึกว่ายังไม่หมดเมื่อกี้มันมาร์คสิวเซียนนะครับผมแล้วก็มันมีมาร์คอะไรวะเขาเรียกว่ามาร์คอะไรอะมาร์คบำรุงเออจะเป็นแบบของโรจูคิดอะแต่ผมหมดแล้วมั้งเออไม่มีเดี๋ยวเอารูปขึ้นฮะประมาณนี้เออเนี่ยเป็นมาร์คบำรุงนะครับผมโอเคก็ไอ้มาร์คสิวเซียนนะครับผมเราจะใช้แบบเราล้างหน้าเสร็จใช่ไหมเราก็มามาร์คสิวเซียนก่อนนะครับผมแล้วก็ลอกออกแล้วก็ไปทาครีมบำรุงส่วนไอ้มาร์คที่เป็นบำรุงผิวนะครับผมตอนที่เราบำรุงเสร็จแล้วนะครับผมเราก็จะทาเราก็จะมาร์คอันนี้ไว้แล้วก็แบบแกะออกนะครับผมเราก็มอยเจอไรเซอร์มันจะอยู่ในนั้นทั้งคืนเลย <laughs> อยู่ในหน้าเราทั้งคืนเลยนะครับแล้วก็นอนโอเคเราทาครีมกันแดดไปแล้วครับอันนี้ก็คือแบบการปกปิดแล้วใช่ไหมอันนี้ก็เรื่องของกันแดดแล้วก็ไปเลือกเอานะครับผมว่าจะใช้กันแดดของยี่ห้ออะไรแต่ผมใช้อันเนี้ยก็เลือกตัวที่มันแบบ เอส พี เอฟ เยอะๆหน่อยแล้วกันเนาะ เอส พี เอฟ นี่ก็คือเวลาในการกันนะครับผมอันนี้ประมาณแปดชั่วโมงถ้าอีกแปดชั่วโมงก็น่าจะทาส่วนมากผมอยู่บ้านนะก็คืออยู่บ้านมันก็ทาเลยแล้วก็ไม่ได้ออกไปไหนคือไม่ได้ไปเจอแดดไงผมก็เลยทาครั้งเดียวแต่ว่าถ้าเคยไปเจอแดดบ่อยๆก็แบบทาซ้ำสักหน่อยทำจริงๆมันก็อยู่ไม่ถึงแปดชั่วโมงหรอก สามสี่ ชั่วโมงก็ทาซ้ำอีกรอบหนึ่งถ้าโดนแดดบ่อยนะแต่ถ้าไม่โดนบ่อยมันก็ยังไม่หลุดไงเข้าใจไหมต่อไปอันสุดท้ายนะครับผมเพิ่มความมั่นใจแล้วกันอันนี้อันสุดท้ายเป็นการปกปิดนะครับเคยมีประสบการณ์นะครับผมอันนี้เป็นรองพื้นอ่ะนี่มันคือรองพื้นนะครับผมทุกคน ก่อนจะไปซื้อเนี่ยไปซื้อที่แนะนำว่าให้ไปซื้อที่แบบบูธก็ได้หรือว่าวัตสันอ่ะเป็นที่บูธเขาอ่ะมันจะมีพนักงานแนะนำอยู่นะครับผมก็ให้เขาเลือกเบอร์ให้เพราะว่าเราไม่รู้เบอร์ใช่ไหมผู้ชายเราก็ไม่รู้อะไรหรอกหรือไม่ถ้าใครมีเพื่อนผู้หญิงนะครับเพื่อนผู้หญิงไปดูให้นะครับว่าแล้วว่าหน้าหนังหน้าเราเนี่ยควรจะใช้เบอร์อะไร <laughs> ส่วนตัวผมเองนะครับผมก็ใช้เบอร์ศูนย์เก้าเจ็ดไม่ต้องโทรมาทุย <laughs> อันต่อไปแป้งก็เบอร์เหมือนเหมือนกันแต่อันนี้ผมซื้อผิดเนี่ยไอเบอร์เนี้ยอันนี้มันเบอร์ขาวชมพูนะครับผมแต่ผิวผมมันขาวเหลืองขาวเหลืองอยู่นี่นะครับผมอันนี้ขาวชมพูคือผมเคยใช้รอบหนึ่งไว้เออแล้วก็แบบไปที่มอนะครับเพื่อนแม่งทักกันหมดอะเฮ้ยทำไมหน้ามันขาวจังวะคือตอนแรกก็แบบตกดีใจครับว่าแบบเราดูแลตัวเองนี่ว่าเออเพื่อนแบบเลยชมว่าหน้าขาวไอสัตว์ที่ไหนได้แม่งหน้าลอยทำไมมึงไม่บอกว่าหน้าลอยกูจะได้แบบแก้ไขว่ามันหน้าลอยยังไงเราทาเบอร์ผิดเราก็เลยหน้าลอยนะครับผมแต่ผมก็แก้ไขมันเรียบร้อยแล้วเพราะว่าเพื่อนนั่นแหละบอกก็เลยไปถามที่พนักงานที่วัตสันเลยว่าอันไหนมันใช้เข้ากันจริงๆผู้ชายก็ทาได้นะครับผมไอ้พวกเนี้ยแต่ไม่ต้องเยอะเกินไม่ต้องแบบปัดแก้มปัดคิ้วปัดอะไรอะเออแค่แบบแค่รองพื้นแบบให้หน้ามันเนียนๆอะเข้าใจปะเราทากันเลยดีกว่าผมก็จะบีบมาอย่างนี้เลยนะแบบเร็วๆสดๆเลยเนี่ยบีบมาประมาณเนี้ยแตะหน้าแตะจมูกแตะปากแตะอะไรแตะคออุ้ยเมื่อกี้รูดคอไม่หมดอะเนี่ย <laughs> ถ้ามันน้อยไปก็เติมเอาแล้วกันก็ทาไปแบบไม่มีอะไรมากมันไม่มีตรรกะอะไรมากเราก็แค่สังเกตตัวเราเองว่าเราทำทำอย่างนี้แล้วมันออกผลยังไงเราก็เราก็ใช้ไอ้นี่ตบเอาคือถ้าใช้มือตบเนี่ยมันจะเจ็บเราก็ใช้ไอ้นี่ตบนะครับจริงๆมือตบมันก็ไม่เจ็บหรอกแต่มันไม่เนียนแค่นั้นเราก็แบบโป๊ะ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 ประมาณนี้ไม่รู้ว่าเพื่อนดูออกหรือเปล่าว่ามันเนียนขึ้นมาแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันมันเนียนขึ้นอันนี้ไม่รู้ว่าผมทำถูกนะถ้าแบบใครรู้ก็คอมเมนต์บอกว่าแบบอันไหนทำผิดทำถูกเพราะว่าผมก็ทำตามที่ผมดูมาหรือว่าผมดูมาผิดก็ไม่รู้ <laughs> อย่าลืมทาคอเพราะว่าเดี๋ยวแม่งจะหน้าลอยนะครับพอเสร็จมันก็จะออกมาอย่างงี้พอเนียนขึ้นไหมอ่านี่มันก็จะปกปิดได้ระดับหนึ่งนะครับผมแล้วเราก็ไปใช้แป้งโอ้คลิปนี้มันสาระเกินไปว่ะว่ารู้สึกว่าเราต้องทำตัวไร้สาระพังเรา คือเออให้ตายเถอะนะครับผมเราก็เอาแป้งนะครับผมมาโบก <laughs> แล้วก็ลงกระทะนะครับผมชุบแป้งเขาเอ้ยจริงไปแต่งไอ้พวกนี้นี่ต้องไปดูที่มันที่ที่มีแสงแล้วนะจริงขอบตาผมดำนะรู้สึกเพราะว่านอนดึกไงตาดำก็ไปใช้ครีมรอบดวงตานะครับผมบำรุงรอบดวงตาแล้วก็ปกปิดรอบดวงตามันก็มีนะคอนซีลเลอร์อะไรนั่นแต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้นะครับผมคอนซีลเลอร์ไม่ค่อยได้ใช้คอนซีลเลอร์มันจะเหมือนแบบเป็นแผ่นเป็นดำๆเนาะแบบปกปิดได้นะครับผมหรือว่าแบบรอยรอบดวงตาที่มันรู้สึกว่าดำก็ไปปิดได้อ่ะแต่งเสร็จแล้วขาวไหมในกล้องดูขาวจังวะในกล้องมันหลอกกว่านะเออแต่ว่ามันก็ประมาณนี้แหละทุกคนเราก็เอาแบบเอาทรงผมลงมาหน่อยเพื่อแบบให้เป็นดูเหมือนเกาหลีนะครับผมทรงผมที่น้องชายเราตัดอ่ะลิปมันไปด้วยเดี๋ยวปากแห้งก็ประมาณนี้ตอนที่ผมใช้ในการแบบบำรุงตอนเช้านะตอนเย็นก็เหมือนเหมือนกันนะครับผมรู้ว่าตอนเย็นอาจจะมีเพิ่มเรื่องของมาร์คเออมาร์กหน้ามาร์กอะไรพวกเนี้ยเพิ่มเข้าไปเพื่อแบบอยากทำวันไหนว่างๆอยากทำก็ทำมันไหนไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำดูเหมือนมันจะยุ่งยากนะแต่ว่าก็ได้ดูแลตัวเองอะไม่ปล่อยให้หน้าเราแบบเสียหายนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะเอาลูกเรากลับมาก่อนเป็นไงขนาดลูกเราหน้าตาแบบยังรอเหมือนเราเลยใช่ไหมก็เดี๋ยวเราสรุปกันหน่อยเลยหนึ่ง cleansing ทำความสะอาดใบหน้าสองไปล้างหน้าบำรุงก็จะมีน้ำตบเซรั่มจริงๆมีครีมด้วยครีมบำรุงผิวครีมบำรุงเช้าเย็นนะครับผมแมสก็จะเป็นมาไอ้ไม่ใช่แมสแมสน้ำผ้าปิดปากมาร์คมาร์คหน้านะครับผมมาร์คจะมาร์คสิวมาร์คบำรุงมาร์ค อะไรก็แล้วแต่สครับเออมีสครับอีกมันมีหลายอย่างนะครับผมสครับเออแล้วก็มีอย่างหนึ่งที่ผมลืมบอกนี่นี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้ก็ไปสครับได้นะเนี่ยผงชูชีพนะเห็นไหมผงชูชีพนะครับผมอันนี้สำหรับแบบคนสิวเยอะๆหน่อยสิวเยอะหน่อยเพราะว่ามันฆ่าเชื้อโรคนะครับผมอันนี้ก็แบบผสมน้ำนะผสมน้ำหรือถ้าน้ำมันอาจจะไม่สะอาดก็น้ำเกลือนะครับอันนี้ผมทิ้งไว้ทั้งคืนเลยแบบนอนตื่นเช้ามาค่อยล้างออกอ่ะเออถ้ามาร์กด้วยอันเนี้ยเออแล้วก็ครีมบำรุงตาใช่ไหมที่บำรุงตาก็จะเป็นอันนี้นะครับที่ใช้ที่ไอ้พวกบำรุงเนี่ยเราไปดูเอาว่าเราผิวเราอ่ะ เป็นด้านไหน เช่นผมเนี่ยรูขุมขนไม่กระชับก็จะใช้เน้นไปทางแบบกระชับรูขุมขนใช่ไหมอย่างใครเป็นสิวก็เน้นไปทางแบบลดสิว หน้าดำก็กระจ่างใส รอยจุดด่างดำเออมันกระเป็นฝ้าจุดด่างดำก็ไปใช้ลดรอยลดกระลดฝ้าจุดจุดด่างดำก็ประมาณนี้ครับผมอ่ะครีมกันแดดครีมกันแดดนี่ผมไม่เคยเปลี่ยนผมใช้แต่เนี้ยเรื่องปกปิดนี่ก็แล้วแต่ว่าใครจะใช้ไม่ใช้นะแต่ผมใช้ผมใช้แค่แบบรองพื้นกับแป้งนะก็หมดแล้วบ้างน่าจะหมดแล้วแหละอ่ะแถมให้ด้วยเลยครีมบำรุงผิวบำรุงผิวใช้สองอย่างใช้ครีมบำรุงผิวกับใช้ครีมกันแดด ถ้าตอนเช้าก็ทาครีมกันแดดด้วยทาครีมบำรุงผิวด้วย ถ้าตอนมืดๆก็แค่ครีมบำรุงผิวอย่างเดียว อ่ะโอเค ทุกคนก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการอ่าเรียกว่าอะไรดูแลตัวเองสี่ขั้นตอนแล้วกัน เออมีอยู่สี่ขั้นตอนใช่ไหมสำหรับใครที่แบบคิดว่ามันน่าจะเอาไปใช้ได้ก็เอาไปใช้นะครับผมโอเคครับผมก็จบไปแล้วอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดกำลังใจกดให้กำลังใจเยอะๆด้วยนะครับผมพอช่องเราจะไป หนึ่งหมื่น sub นะครับผมอย่าลืมไปดูผมเล่นเกมด้วยนะใน Facebook นะครับผมไลฟ์สดทุกวันใน Facebook นะครับผมก็ ฝากติดตามด้วยไปแล้วนะครับผมบ๊ายบายเดี๋ยววันนี้ลูกลูกลูกงองแงแล้วอ่ะ ลูกสองตัวนี้งองแงแล้วครับ ตบหัวลูกหนึ่งทีบายเจอกันใหม่คลิปหน้า